จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ วันนี้มาเป็น episode ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะคะ สร้างความมั่นใจจากธรรมชาติของตัวเองได้อย่างไรนะคะ episode นี้นะคะ สนับสนุนโดย Cigna ประกันภัยค่ะ ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณนะคะ วันนี้เอ่อหยิบเนื้อหามาจากหนังสือชื่อ Search Inside Yourself อีกครั้งหนึ่งนะคะ เคยหยิบเอ่อเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้มาแล้วครั้งหนึ่งในหัวข้อสร้างสมาธิอย่างไร สร้างสติอย่างไรโดยไม่ต้องนั่งสมาธินะคะ วันนี้หยิบมาอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ หนังสือ Search Inside Yourself นะคะ เมื่อพุทธมาบรรจบกับวิทย์ในบริษัทเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของโลกนะคะ เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ตื่นรู้กับ Google นะคะ คนเขียนก็คือคุณเชษหมิงตันนะคะ เป็น เอ่อ เป็น engineer เขา เขาอธิบายอย่างนี้นะว่าเขาเป็น engineer มาก่อนนะคะ แต่ว่าก็ เอ่อ เป็น engineer คนแรกของ Google เลยนะคะ ที่ เอ่อ career path ของตัวเองเนี่ย เอ่อ move จากฝั่ง engineer มากลายเป็น กลายเป็นฝั่ง เอช อาร์ นะคะ จากฝั่งที่ เอ่อ logical สุดๆเลยนะ มาอยู่ในฝั่งของการที่ เอ่อ รู้จักมนุษย์ รู้จักในการพัฒนาตัวเองได้อย่างไรนะคะ ซึ่งเขาก็เอาหลักของวิทย์เนี่ยแหละค่ะ มาผนวกกับ เอ่อ เรื่องจิตใจนะคะ เรื่องธรรมะนะ จนกลายเป็นชื่อคลาสของเขา ซึ่งก็คือชื่อหนังสือนี้เลยก็คือ Search Inside Yourself นะคะ ซึ่งก็ทำให้ได้ค้นเข้าไปในตัวเองนะคะ ได้รู้จักตัวเอง ซึ่งผลสุดท้ายแล้วเนี่ย ในการที่จะพัฒนาศักยภาพขององค์กรนะคะ เอ่อ การศักยภาพการแข่งขันขององค์กรเนี่ยจะพัฒนาได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือการพัฒนาทรัพยากรที่สำคัญที่สุดขององค์กรนั้นนั่นก็คือมนุษย์ อ่า นั่นก็คือพนักงานนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือหลักการของคุณเชษหมิงตันนะคะ ทีนี้ เอ่อ หัวข้อที่โจ้เลือกมาเป็นแค่บทหนึ่งนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งส่วนตัวเองแล้วนะคะ โจ้ชอบคำนี้มากเลยว่าสร้างความมั่นใจจากธรรมชาติของตัวเอง คือปกติเวลาที่เราเจอ เอ่อ คนที่มั่นใจเราจะรู้สึกเป็นไงคะ เรารู้สึกว่า เอ่อ character ของเขาต้องแรงๆ ใช่ไหม แล้วก็ชัดเจน ฉันชอบเรื่องนี้ ฉันก็จะต้องยึดถือในเรื่องนี้เป็นหลัก ฉันจะไม่ไขว้เขวไปจาก เอ่อ สิ่งที่ฉันมั่นใจไม่ฟังคนอื่นเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ หรือบางครั้งนะคะ เราอยากจะมั่นใจ เราจะชอบพูด ฉันอยากจะมั่นใจได้อย่างเธอจังเลย ฉันอยากจะมั่นใจได้เหมือน เอ่อ พี่เก่ง ฉันอยากจะมั่นใจได้เหมือน เอ่อ นักร้องคนนั้นจัง อ่า อย่างเงี้ย ฉันอยากจะมั่นใจได้เหมือนคนนั้นคนนี้แบบเนี้ยนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเป็นได้ดีที่สุดก็คือตัวเรา และความมั่นใจที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็คือความมั่นใจในเวอร์ชั่นที่เป็นเราเนาะแล้วเราจะสร้างความมั่นใจจากธรรมชาติของตัวเราเองเนี่ยมันจะทำได้ยังไงนะคะในการที่จะสร้างความมั่นใจให้ได้จากตัวธรรมชาติของตัวเราเองเนี่ยถ้าจะทำได้นะคะก็เหมือนทุกครั้ง เอ่อของการเริ่มต้นของชาว The Organice นะคะเราจะแก้ปัญหาเรื่องไหนเราต้องเข้าใจไปถึงรากของสิ่งนั้นก่อนนะคะซึ่งตอนนี้เราบอกว่าเราจะสร้างความมั่นใจจากธรรมชาติของตัวเราเองดังนั้นเราต้องรู้จักตัวเราเองก่อนนั่นเองนะคะ พอบอกว่าต้องรู้จักตัวเราเองก่อนเริ่มยากไหมคะ <laughs> ฉันเนี่ยแหละไม่รู้จักตัวเราเองนะคะคือฉันรู้จักทุกคนรู้จักทุกเรื่องนะคะถามมาได้เลยบอกได้เป็นข้อๆเลยเอ่อเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่ฉันเข้าใจในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าพอบอกว่าตัวเองเป็นอย่างไรบางทีเราเขินที่จะพูดถึงตัวเองนะคะบางทีเราไม่แน่ใจเอ๊ะตอนนี้ฉันรู้รู้จักตัวเองดีพอหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้นะคะมาเรามาเริ่มอย่างแรกกันเลยนะคะว่าการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะรู้จักอย่างลึกซึ้งเลยนะคุณเชษหมิงตันบอกว่าถ้ารู้จักตัวเองเนี่ยรู้จักตัวเองแบบผิวเผินน่ะมันก็เป็นเรื่องปกติฉันรู้ฉันเป็นผู้หญิง สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามน้ำหนักห้าสิบสองอ่ะก็ว่ากันไปแบบเนี้ยนะคะ แต่ทีนี้การรู้จักตัวเราเองอย่างลึกซึ้งเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งนะคะประกอบไปด้วยสององค์ประกอบหลักเลยนะคะก็คือ มองเห็นตัวเองอย่างละเอียดแล้วก็มองเห็นตัวเองอย่างคมชัดนะคะมองเห็นตัวเองอย่างละเอียดคืออะไรนะคะมองเห็นตัวเองอย่างละเอียดก็คือมองเห็นในความมีความแม่นยำนะคะในการรับรู้อารมณ์ของตัวเองได้เลยนะว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรนะคะฉันรู้สึกโกรธ นะอันนี้ชั้นที่หนึ่งละพอบอกเรื่องมองเห็นตัวเองอย่างละเอียดอย่างที่หนึ่งฉันรู้สึกโกรธโกรธระดับไหนอะโกรธเบอร์ไหน ต้องถามตัวเองย้ำเข้าไปอีกทีโกรธเบอร์ไหนโกรธเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดเหรอแล้วเต็มเท่าไหร่ <laughs> เบอร์เจ็ดจากร้อยกับเบอร์เจ็ดจากสิบนี่คนละเรื่องกันเลยนะ โกรธเบอร์เจ็ดโกรธเบอร์เจ็ดเต็มสิบอ่าโอเคตอนนี้โกรธโกรธเบอร์เจ็ดเต็มสิบนะอืม แล้วโกรธเรื่องเนี้ยมันเริ่มมาจากอะไรอ๋อโกรธเบอร์เจ็ดเต็มสิบเพราะว่าตอนแรกนัดน้องคุยวันนี้แล้วอยู่ดีๆน้องก็เลื่อนโดยไม่มีเหตุผลเลย แล้วจริงๆเรื่องนี้มันสำคัญเพราะว่าเรานัดลูกค้าไว้อ่ะโอเค งั้นทันละรู้สึกโกรธโกรธเบอร์เจ็ดเต็มสิบ โกรธเพราะถูกเลื่อนนัดแล้วนัดนี้เป็นนัดสำคัญเออเป็นเพราะความคาดหวังนี่เองที่ทำให้เราโกรธ ละเอียดไหม มองตัวเองอย่างละเอียด เห็นไหมคะ อ่า แล้วมองตัวเองอย่างลึกซึ้งในข้อที่สองคืออะไรนะคะ มองตัวเองอย่างลึกซึ้งในข้อที่สองก็คือ มองในระดับคมชัด มองตัวเองอย่างคมชัดนะคะ คมชัดคืออะไร คมชัดเนี่ยอยากให้นึกถึงภาพอีกแล้วนะคะ ภาพเนี่ยเวลาเราได้ภาพมาแล้วความแตกต่างของสีไม่ชัด ไม่ตัดกันมากเนี่ย คุณก็ไม่ได้เห็นความแตกต่าง ถูกไหม เหมือนกันมองตัวเองอย่างคมชัดเนี่ยคือเห็นขาด มองขาด มองรู้ว่าตัวเองเวลาที่มีอารมณ์โกรธ มันให้ผลอย่างไรต่อจากนั้น เวลาที่เรามีอารมณ์มีความสุข มันให้ผลอะไรต่อจากนั้น อืม อย่างเช่น เฮ้ย ถ้าโกรธขนาดเนี้ย แล้วถ้าเราไปฟาดน้องทันทีเลย มันมีผลอะไรบ้าง อืม ฟาดเลยนะ บอก เฮ้ย ทำไมเลื่อนนัดอ่ะ แล้วถ้าเลื่อนนัดอย่างนี้นี่ เอ่อ เลื่อนไปทำอะไร ถ้าเลื่อนไปทำสิ่งที่สำคัญกว่าจะฟัง แต่ถ้าเลื่อนไปทำสิ่งที่ไม่สำคัญเนี่ย มันใช้ไม่ได้เลยนะ อ่ะ นี่ อันนี้ก็คือถ้าสมมุติเรา express ออกไปแบบนี้ เราเห็นชัดไหมว่าผลออกมาจะเป็นยังไง แล้วเราต้องชั่งใจตัวเองอีก ถ้าสมมติเราไม่ express แบบนี้ เราเห็นความแตกต่างไหม อ่ะ สมมติเหตุการณ์เดียวกันน้องเลื่อนนัด โจ้ชั่งใจตัวเองแล้วนะ เรื่องความคมชัดว่า ถ้าฉันจะแสดงออกไปอย่างโหด อย่างฟาดเนี่ย ผลจะเป็นยังไง แล้วถ้าฉันแสดงอารมณ์ออกไปอย่างเข้าใจล่ะ อย่าง empathy ล่ะ จะเป็นอย่างไร ยังโกรธอยู่นะ เพราะตะกี้ความละเอียดยังอยู่ใช่ไหม ยังโกรธอยู่นะ แต่ความคมชัดเนี่ย โจ้จะเริ่มชั่งใจแล้วว่า ถ้าสมมติไปทาง empathy ล่ะ อ้าว เหรอ ทำไมล่ะ ทำไม ทำไมถึงเลื่อนนัดล่ะ มีอะไรหรือเปล่า งานยุ่งอะไรหรือเปล่า อ่ะ พอบอก พอเขาบอกว่า อ๋อ พี่มันต้องเลื่อน เพราะว่าพอดีลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งที่เขารอ รอคำตอบ ปรากฏว่าเขาเลื่อนขึ้นมาให้เร็วขึ้น เพราะว่าลูกค้าเองต้องการคำตอบด่วน จากเดิมที่เจ้านายเขาจะคุยวันจันทร์กลายเป็นต้องคุยวันนี้ หนูเลยต้องเลื่อนก่อน เพราะว่าที่นัดพี่ไว้ตอนจริงๆนัดของพี่อ่ะมันมาต่อทีหลัง ซึ่งความคมชัดตรงนี้นะ มันก็จะทำให้เราได้คำตอบออกมาแตกต่างกัน เห็นไหมคะ ถ้าคุณแสดงอารมณ์อย่างตอนแรกที่คิดไว้ว่าจะฟาด คุณอาจจะได้ความเกรงกลัวกลับมา แต่พอคุณ เอ่อ แสดงอารมณ์อย่างเชิง empathy คุณก็จะได้เหตุและผลกลับมา คุณเห็นความแตกต่าง คุณเห็นความคมชัด เห็นไหมคะ อืม ทันนะคะ รู้จักตัวเองจะต้องมองตัวเองให้ขาดเนี่ย มองให้ชัดอยู่สองเรื่องนะคะ ก็คือมองเรื่องความละเอียดของอารมณ์นะคะ กับมองเรื่องความคมชัดความแตกต่าง ว่าถ้าคุณแสดงออกซึ่งอารมณ์ในแต่ละอย่างมันจะมีความแตกต่างอย่างไร อืม มองตัวเองให้ขาดนะ มองอย่างลึกซึ้งก็คือมองให้ละเอียดและมองอย่างคมชัดนะคะ อ่ะ ทีนี้การรู้จักตัวเองเนี่ยนะคะ มันสำคัญยังไงนะคะ การรู้จักตัวเองเนี่ย พอเห็นความละเอียดเห็นความคมชัดแล้วเนี่ย คุณจะเริ่มดิวเข้าไปข้างในต่อได้อีก เมื่อสักครู่เนี่ยมันเหมือนจะเริ่มเข้ามาในตัวเองแล้วนะ แต่มันถือเป็นชั้นนอก ชั้นที่ค่อนข้างนอกนะ ตามอารมณ์ ตาม เอ่อ sequence consequence ของมันได้แล้วว่า เอ่อ ถ้าคุณแสดงอารมณ์แบบนี้ไปผลจะเป็นยังไง คราวนี้จะเริ่มลึกเข้าไปอีกแล้วนะ เข้าไปที่ภาวะภายในตัวเองแล้วนะว่า แล้วคุณเองมีความชอบอะไร มีทรัพยากรอะไรในตัวเองนะคะ มี เอ่อ จุดแข็งจุดอ่อนอะไรนะคะ มีสัญชาตญาณอะไรนะคะ เช่นแบบถ้ามีคนพูดคำว่าโง่ปุ๊บโกรธทันที อืม คำนี้สะกิดต่อมทุกทีเลย เนี่ย มันจะค่อยๆดิวดาวเข้าไปในตัวเองนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าการรู้จักตัวเองนะ คือกุญแจสำคัญนะคะ ที่จะพาไปสู่ความฉลาดทางอารมณ์นะคะ ซึ่งความฉลาดทางอารมณ์เนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความฉลาดในด้านอื่นๆต่อมาได้ด้วยนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าอารมณ์เนี่ย มาทีไรเนี่ย มันจะทำให้เรา action ออกไป เสมอ โดยที่อาจจะขาดความยั้งคิดหรือว่าขาดชั้นของเหตุผล แล้วก็มักจะทำให้เราเนี่ยแสดงพฤติกรรมที่เราต้องตามไปแก้ไขมันจนเราไม่มีเวลาได้ไปสร้างความฉลาดในด้านอื่นๆ อืม นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ การรู้จักตัวเองนะคะ ที่บอกว่าการรู้จักตัวเองเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่พาไปสู่ความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเพราะว่าการรู้จักตัวเองนะคะ กระตุ้นให้สมองชั้นนอกนะคะ สมองชั้นนอกคือชั้นที่ใช้เหตุและผลเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมในทุกครั้งที่เรากำลังจะใช้สมองชั้นใน สมองชั้นในคือสมองชั้นที่ พูดถึงอารมณ์นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา จะแสดงออกทางอารมณ์ปุ๊บ ถ้าเรามีการเทรนตัวเองให้รู้จักตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะ ตัวเราอ่ะจะเริ่มดึงฝั่งของเหตุและผลเนี่ยมาใช้ประกบกันบ่อยขึ้น นั่นหมายความว่ามันมีแนวโน้มที่คุณเนี่ย จะแสดงออกทางอารมณ์โดยใช้เหตุและผลควบคุมบ่อยขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วมันก็จะทำให้คุณ เอ่อ แสดงพฤติกรรมต่างๆออกไปอย่างมีเหตุและผลและควบคุมไม่ให้เกิดเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่คุณไม่ต้องคอยไปแก้ไขมันทีหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งการรู้จักตัวเองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยศักยภาพทางอารมณ์อยู่ สาม อย่างนะคะ ตามมาเป็น step ที่ดิวเข้าไปนะคะ เมื่อตอนแรกเราบอกว่าเราต้องรู้จักตัวเองด้วยการมองตัวเองให้ขาดอยู่สองเรื่องก็คือมองให้ละเอียดแล้วก็มองให้ contrast ก็คือมองให้คมชัดนะคะ คราวนี้เราจะมา รู้จักตัวเอง ในระดับศักยภาพทางอารมณ์นะคะ ศักยภาพทางอารมณ์มีอยู่สามอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือรู้จักอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะคะ ซึ่งการรู้จักอารมณ์ของตัวเองให้ได้เนี่ย มันต่อยอดจากการมองภายนอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ที่บอกว่าต้องรู้นะว่าตอนนี้ เราเนี่ยรู้สึกอะไร มีอารมณ์อะไรนะ ใส่ระดับคะแนนได้แล้วนะคะ รู้แล้วว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ แล้วก็มองได้คมชัดด้วยนะ อารมณ์เนี่ย อารมณ์เนี่ยรู้ในระดับละเอียด แล้วก็รู้ในระดับคมชัดด้วยว่า รู้ด้วยนะว่าถ้าแสดงอารมณ์นี้ออกไปแบบนี้ผลของมันคืออะไร แล้วถ้า ใช้การรูปแบบการแสดงออกอีกแบบผลของมันจะเป็นอะไร เนี่ยมันชัดเจน ดังนั้นในระดับ ศักยภาพการรู้จักอารมณ์ในระดับที่หนึ่งเนี่ย คุณจะเริ่มดึงเหตุและผลมาใช้ อย่างที่คุณเชษหมินตันบอกเลยนะ ต่อไปนี้เวลาโกรธคุณต้องพูดให้ติดปากเลยนะ โอ้ยโกรธเบอร์เจ็ด อืม โกรธมากโกรธเบอร์เจ็ด เออ เนี่ยสามารถบอกตัวเองได้แหละ จะไม่ใช่แบบ เออ ฉันรู้สึกอะไรก็ไม่รู้ ต่อไปเนี้ยเวลาคุณรู้สึกอะไร คุณง่ายๆ เริ่มเลย โกรธเบอร์เจ็ด โอ้ย มีความสุขระดับเต็มสิบ <laughs> แบบเนี้ยเอาให้ชัดเจนนะคะ แล้วรู้ด้วยนะว่ามีความ คอนทราสต์ ก็คือ เฮ้ย วันนี้รู้สึกดี รู้สึกดีกว่าเมื่อวานอีก ตอนเนี้ยที่เธอทำให้ฉันอะชอบมากเลย ชอบมากกว่าคราวที่แล้วที่ทำให้อีก อืม เนี่ย อันเนี้ยก็คือรู้จักทางอารมณ์นะคะ ทำไมต้องรู้จักในระดับที่คมชัดนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณรู้จักอารมณ์ได้ดีนะคะ คุณจะสามารถสร้างแรงจูงใจได้ด้วย อืม สังเกตไหม คุณจะรู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างมีเหตุและผล ถ้าคุณต้องการให้ผลเป็นแบบนี้ คุณจะไปสร้างให้เหตุมันเกิดขึ้นได้ หรือในขณะเดียวกัน คุณเห็นเหตุละว่ามันเกิดเหตุนี้ขึ้นน่ะ คุณจะสามารถคาดเดาได้ละว่าผลอะไรจะตามมานะคะ ยกตัวอย่างเมื่อคุณรู้จักอารมณ์ของตัวเองอย่างละเอียด อย่างชัดเจนมากแล้วเนี่ย คุณจะสามารถควบคุมตัวเองให้ทำอะไรบางอย่างได้นะคะ ให้สอดคล้องกับค่านิยมของตัวเอง ก็คืออันนี้จะเป็นเรื่องการทำงานของร่างกายเลยนะ เช่น คุณบอกว่าคุณสังเกตตัวเองแล้วเนี่ย ถ้าอยากจะทำอะไรให้สำเร็จนะ ต้องพยายามทำให้ได้สักเจ็ดวัน แล้วคุณจะทำเรื่องนั้นได้ดีอย่างต่อเนื่อง เพราะอะไร เพราะคุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง อ่า เห็นไหม คุณสังเกตพฤติกรรมของตัวเอง แล้วสามารถเชื่อมโยงไปถึงระดับจิตใจ ระดับอารมณ์ของตัวเองได้ ดังนั้นถ้าครั้งต่อไปที่คุณจะพยายามสร้างพฤติกรรมบางอย่าง ให้เกิดขึ้นได้ คุณจะจับทางตัวเองได้แล้วว่า อ๋อ ฉันต้องพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยทำสำเร็จอย่างน้อยๆภายในเจ็ดวัน แล้วในเจ็ดวันนั้นน่ะจะต้องทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราอ่ะมีความภูมิใจมั่นใจในตัวเอง แล้วฉันจะทำเรื่องนั้นได้ อืม อันนี้คือการรู้จักอารมณ์ในระดับที่สามารถ เอ่อ เอาอารมณ์เนี้ยไปปรับพฤติกรรมบางอย่างของตัวเองได้ อ่า อันนี้ก็คือข้อแรกนะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ต้องประเมินตัวเองตามความเป็นจริงได้ อืม ข้อที่สองของการรู้จักตัวเอง แล้วก็สามารถพัฒนาศักยภาพทางอารมณ์นะ ข้อสองก็คือต้องประเมินตัวเองตามความเป็นจริงได้นะคะ ประเมินตัวเองตามความเป็นจริงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งก็คือรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองเลยนะคะ เป็นคนชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ เป็นคนทำเรื่องไหนได้ดี ทำเรื่องไหนได้ไม่ดี ต้องมีใครมาเสริมนะคะ จริงๆการประเมินตัวเองรู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองหลายๆคนจะชอบทำเทสเนาะ ทำเทส ทำประเมิน Strength Finder บ้างละ ทำอะไรหลายๆอย่าง Enneagram นะคะ เอ่อ ลักษณ์ต่างๆ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการทำเพื่อที่ได้รู้จุดแข็งจุดอ่อนเบื้องต้นนะคะ แต่อย่าลืมถามตัวเองนะคะ ลองรีวิวตัวเองอยู่เสมอ ช่วงนี้ฉันทำเรื่องไหนได้ดีนะคะ เช่นช่วงนี้ เฮ้ย ช่วงนี้กลายเป็นชอบ Data แฮะ ชอบ เอ่อ การวิเคราะห์ข้อมูล เฮ้ย ช่วงนี้ชอบอ่านหนังสือ แล้วเอามาถ่ายทอดได้แฮะ อ่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราใช้ในการประเมินตัวเองตามความเป็นจริงได้นะคะ นี้พอเห็นจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองได้นะคะ แล้วสามารถที่จะรู้ความหมายของตัวเองได้ อันนี้คือการประเมินตัวเองตามความเป็นจริงในระดับที่คุณเชดหมิงตันพูดถึงนะคะ รู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองแล้วสามารถที่จะรู้ความหมายการมีตัวตนของเราเองท่ามกลางคนอื่นได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นบอกเลยว่า เอ้ย โซ่มีจุดแข็งในการอธิบายเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ อ่า แล้วเวลาเราอยู่ท่ามกลางคนอื่นเนี่ย เมื่อคนอื่นต้องการศักยภาพหรือ เอ่อ จุดแข็งเรื่องนี้ เขาจะนึกถึงเราก่อนเสมอ อย่างเงี้ยก็คือสามารถที่จะประเมินตัวเอง และรู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง และรู้ด้วยว่าเราเป็นจุดแข็งและจุดอ่อนเรื่องไหนเวลาอยู่ท่ามกลางคนอื่น อืม นะคะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ เราจะรู้จักตนเองและ เอ่อ สร้างศักยภาพทางอารมณ์ในเรื่องไหนได้อีก ก็คือข้อสามก็คือเกิดความมั่นใจตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ อ่ นั่นก็คือที่มาของ episode นี้ของหัวข้อนี้ของหัวข้อนี้ในหนังสือด้วยนะคะ ก็คือจะเกิดความมั่นใจในตัวเองนะคะ ความมั่นใจในตัวเองในระดับนี้นะคะ จะเป็นในระดับที่เป็นธรรมชาติของคุณแหละ เพราะคุณรู้จักตัวเองตั้งแต่ระดับอารมณ์ คุณรู้จักตัวเองในจุดแข็งจุดอ่อน รู้ไปจนถึงความหมายของการมีอยู่ของตัวเองนะคะ รู้คุณค่าของตัวเอง สร้างศักยภาพของตัวเองได้นะคะ มั่นใจในตัวเองเนี่ยไม่ใช่ความทะนงตนหรือว่ายึดถือตัวเองเป็นใหญ่นะคะ เมื่อคุณมีความมั่นใจในตัวเองอย่างแท้จริงแล้วนะคะ คุณรู้จักอารมณ์ คุณรู้จักศักยภาพของตัวเองแล้วเนี่ย คุณจะใช้ คุณจะใช้มันนะคะ คุณจะใช้ศักยภาพ คุณจะใช้อารมณ์เนี่ย ในเมื่อเวลาที่จำเป็นเท่านั้น อืม เมื่อคุณรู้จักตัวเอง คุณสามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ย คุณจะปลดปล่อยทุกอย่างออกมา เมื่อจำเป็นเท่านั้น แสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณใช้อารมณ์และเหตุผลร่วมกันได้แล้วนั่นเอง อืม ดังนั้นนะคะ เอ่อ การจัดการความมั่นใจของตัวเองนะคะ ประกอบไปด้วย สาม เรื่องนะ ก็คือคุณต้องรู้จักอารมณ์ของตัวเองได้ในระดับที่ละเอียดและคมชัดนะคะ อย่างที่สอง คุณต้องสามารถประเมินตัวเองตามความเป็นจริงได้ คุณรู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองได้นะคะ แล้วคุณจะเกิดข้อที่สาม ก็คือคุณจะเกิดความมั่นใจในตัวเองในระดับที่เป็นธรรมชาติของตัวคุณเองนะคะ เอ่อ คุณจะมั่นใจว่าคุณจะควบคุมสถานการณ์นี้ได้ และจะมั่นใจด้วยว่าตัวเองสามารถที่จะเอาจุดแข็งจุดอ่อนอะไรไปใช้กับสถานการณ์นี้ คุณจะมั่นใจด้วยว่าในสถานการณ์นี้คุณจะแสดงอารมณ์ที่เหมาะสมอะไรออกไปบ้างนั่นเองนะคะ เอาล่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับ เอ่อ ทุกคนที่ฟังอยู่ถึงตอนนี้นะคะ อ้อ โจ้ลืมตอนท้ายนะคะ ตอนท้ายของ เอ่อ เรื่อง เอ่อ การสร้างความมั่นใจของตัวเองโดยเป็นธรรมชาตินะคะ คุณเชษหมิงตันมีแบบฝึกหัด ให้เราไปลองฝึกเพื่อที่จะรู้จักตนเองนะคะ อยู่ สาม โจทย์นะคะ โจทย์แรกก็คือให้ลองสแกนกาย อืม สแกนกายเหมือนนั่งสมาธิเลยค่ะ ถ้า ถ้าดูตาม เอ่อ ขั้นตอนที่เขาบอกมานะคะ ให้เริ่มสแกนจากหัวนะ หัวผมเผ้าตอนนี้เราเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สแกนที่ใบหน้า อ่า นั่ง นั่งเงียบๆเลยนะ แล้วก็ดู อ่ะ ตอนนี้ผมเผ้าเราเป็นยังไง ใบหน้าตอนนี้เป็นยังไง ล้างหน้าล้างตาหรือยัง มีขี้ตา มีอะไรอยู่บนใบหน้าหรือเปล่า เออ มาสคาร่าเปื้อนไหม อ่ะ เนี่ยก็ว่ากันไป ต่อมาลงไปที่บ่า อืม เป็นไง ปวดตึงไหม ไปที่หลัง อ่า ตอนนี้หลังนั่งตรงอยู่หรือเปล่า นั่งหลังงอหรือเปล่า หลังบิด หลังปวดไหม แล้วก็มาที่หน้า เอ่อ ฝั่งด้านหน้านะคะ ก็คือหน้าอก ช่องท้อง ท้องอืดไหม ตอนนี้ เอ่อ ที่หายใจ หายใจคล่องสะดวกดีไหมนะคะ แค่นี้ ให้อยู่ครึ่งตัวแล้วก็สแกนปรืดอีกรอบนึงก็จะเป็นสแกนทั่วทั้งตัวเลยก็คือ อ่ะ งั้นดูเป็นภาพรวมสิ หัว หน้า บ่า หลัง ตัว รวมทั้งหมดตอนนี้เป็นยังไง สบายดีค่ะ ตอนนี้สบายดี ไม่มีอะไรเลย อ่า เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ แบบฝึกหัดการรู้จักตัวเองแบบที่หนึ่งก็คือสแกนกายนะคะ แบบฝึกหัดที่สองเพื่อการรู้จักตัวเองนะคะ ก็คือการสแกนอารมณ์ ตอนนี้รู้สึกบวกหรือลบ อืม ตอบให้ได้ ตอบ ต้องตอบตัวเองได้ว่าตอนนี้รู้สึกบวกหรือลบนะคะ ถ้ารู้สึกบวก บวกด้วยอารมณ์อะไร บวกตอนนี้รู้สึกแอคทีฟ รู้สึกแบบอยากทำงาน อืม แล้วให้คะแนนเท่าไหร่ อ่า ต่อไปนี้อย่าลืมนะ รู้สึกอะไรต้องให้คะแนนได้ด้วยนะ อืม แล้วก็ เอ่อ หมั่นสำรวจตัวเองแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ บอกได้ว่าบวกหรือลบ อารมณ์อะไร ให้คะแนนเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือสแกนอารมณ์ แบบฝึกหัดสุดท้ายนะคะ ก็แบบฝึกหัดของการเขียนถึงตัวเองนะคะ เขียนถึงตัวเองนะ เขาจะมีโจทย์ โจ้เปิดอีกที มีโจทย์นะคะ เขาบอกว่าอาจจะมีโหลสักใบหนึ่งนะคะ แล้วก็โยนโจทย์อันนี้ใส่เข้าไป แล้วคุณก็หยิบขึ้นมา แล้วก็เขียนกับตัวเองเนี่ย สักวันละ สามถึงห้า นาทีนะคะ โจทย์เช่น ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรนะคะ วันนี้ฉันอยากจะทำอะไร ความรักคืออะไร คนอื่นนั้นเป็นอย่างไร เรื่องที่ฉันทำผิดพลาดแต่กลับส่งผลดีคืออะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือบางทีเอาคิวบิก เอาลูกเต๋ามาเขียนไหม แล้วก็ทอยออกไป <laughs> ก็น่าสนุกดีนะคะ เอาล่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับเนื้อหาวันนี้ ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ จะอธิบายยังไงเพื่อที่จะเข้าใจง่ายๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปหนังสือเล่มนี้นะคะ จะเป็น คอมบิเนชัน ของ สองสาม อย่างนะคะ พูดถึงเรื่องของ เอ่อ จิตวิทยานะคะ บวกกับธรรมะ บวกกับเรื่องของ self improvement สาม อย่างตลอดเลยในทุกเรื่องเนี่ย เขาจะเอา สาม angle เนี้ยมาอธิบายเสมอๆเลยนะคะ เพลินนะคะ ก็เล่มนี้ถ้า ถ้าซื้อมาติดบ้านก็ดีนะคะ แนะนำ แล้วก็ไม่ต้องรีบอ่าน ค่อยๆละเลียดไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้คุณเข้าใจตัวเอง เข้าใจเหตุการณ์ แล้วก็รู้ด้วยว่าอะไรคือสิ่งที่เราสามารถไปพัฒนาต่อได้นะคะ แนะนำแนะนำ เอาล่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ <laughs> บอกว่าจะลาผลสุดท้ายเล่าเรื่องแบบฝึกหัดซะยาวนานเลยนะคะ อ่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ติดตามกันได้นะคะ ทุกช่องทางที่คุณใช้ฟัง เอ่อ ตัว podcast นี้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น SoundCloud Spotify Apple Podcast นะคะ PodBean กดติดตามกันได้นะคะ หรือถ้าอยากฟังโจ้จัด Clubhouse เอ่อ เกี่ยวกับ The Organice ด้วยนะคะ โจ้จัดที่ Clubhouse ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงโดยประมาณนะคะ เผื่อจะเข้าไปพูดคุยยกมือกันได้ ถ้าตื่นเช้านะคะ รอเจอกัน วันนี้ลาไปก่อนค่ะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง และ Creative Talk สวัสดีค่ะ